สวัสดีค่ะ กลับมาดูดวงเฉพาะกิจเย้ เป็นไงบ้างเอ่ย แป๊บแป๊บเราก็เข้ากลางเดือนตุลาแล้วนะคะ แล้วก็ที่สำคัญลมหนาวค่อยๆมาทีละนิดทีละนิดแล้วเนาะ แต่ฝนก็ยังอยู่นะคะ ยังไงก็อย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองกันด้วยนะจ๊ะ ก่อนที่เราจะไปดูดวงเฉพาะกิจในวันที่ 16 ตุลานี้ ใครจะเป็นเศรษฐีป้ายแดง รับทรัพย์เปลี่ยนชีวิต อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง ส่วนปุ่มที่อยู่ด้านข้างตรงนี้นะคะ กดให้หมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหัวใจบันทึกคลิปหรือกดแชร์นะคะ คอมเมนต์น่ารักน่ารักกันด้วยเนาะ รวมถึงนะคะ ทุกอย่างจะต้องมีสติและมีวิจารณญาณในการรับชมและรับฟังกันด้วยนะจ๊ะ แล้วก็ไม่เป็นการเสียเวลานะคะ ขอให้ทุกคนเพ่งจิตมาที่ไพ่ในมืออาจารย์ จากนั้นให้คุณท่องนะโมตัสสะ3จบ เราจะใช้ไพ่1ใบเป็นตัวเล่าเรื่องนะคะ การดูดวงครั้งนี้นะคะ เป็นแบบการแรนดอมสุ่มนะ ก็อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะ เอามาเป็นแนวทางการใช้ชีวิตกันด้วยนะจ๊ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งค่ะ ช่วงนี้ก็มีสติในการดำรงชีวิตทุกๆอย่างนะจ๊ะ อย่าให้ความโลภหรือว่าความโกรธหรือว่าความอยากได้อย่างมีครอบงำกันนะจ๊ะ กระโดดมาเรียบร้อยแล้วนะคะ มาจ้า มาจ้า ดวงเฉพาะกิจ ดวงเฉพาะกิจ วันที่ 16 ตุลานี้ ดวงสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ได้แก่เปาะโอ้ คนที่เกิดวันจันทร์นะคะ มาติดไพ่คิงสวอนะคะ หรือว่าไพ่คิงถือดาบ คะแนนเต็ม 10 คุณเอาไป 5 คะแนนนะจ๊ะ รวมถึงแนวทางความรวยของท่านนะคะ เลขมงคลอยู่ใกล้ๆตัวท่านเอง เช่น เลขอายุหลังบัตรประชาชน เลข 3 ตัวท้ายของเบอร์โทรศัพท์แบบนี้นะคะ รวมถึงนะคะ คนได้ไพ่คิงถือดาบ signature ในการทำบุญคือทำบุญประจำวันเกิดของตัวเอง เช่น ไปไหว้พระประจำตัวของท่านเองนะคะ รวมถึงใครที่เกิดวันจันทร์ให้พิมพ์ว่าเชื่อตัวเอง ความเชื่อตัวเองจะทำให้คุณเฮงดังและก็ปังรวยฟันตรงๆจ้า อังคาร อังคาร อังคารปุ๊บ โอ้ my god ต้องมีคำว่า my god สำหรับผู้ศรัทธาที่เกิดวันอังคาร คะแนนเต็ม 10 คะแนนเต็ม 10 คุณเอาไป คุณเอาไปปั๊บ 2 คะแนนจ้า ไม่ใช่ว่าคนเกิดวันอังคารไม่ดีนะ แต่พิมพ์ใต้คอมเมนต์เลยว่ามีสติเยอะๆ เพราะคนเกิดวันอังคารคุณติดไพ่ The Tower คุณกำลังจะสูญเสียของรักหรือว่าคนที่รัก คุณจะต้องมีสติในการ ดำรงชีวิตให้มากๆใครที่ชวนไปลงทุนหรืออะไรที่เกี่ยวกับค่าใช้จ่ายตัดได้ตัดชะลอได้ชะลอนะคะไม่เหมาะสมกับการลงทุนหรือใดๆก็ตามเพราะว่าปุบปับอาจจะกลายเป็นเราอยู่ขบวนการเดียวกับเขาก็เป็นได้ส่วน signature ในการทำบุญให้คนเกิดวันอังคารเน้นทำบุญกับคนเสียชีวิตนะคะหรือว่าพวกผ้าห่อศพโลงศพเมรุน้ำมันตะเกียงอะไรประมาณนี้ค่ะให้ทำบุญกับคนตายจะดีที่สุดเพราะชีวิตท่านกำลังล่อแร่ล่อแร่แบบ ไปเขาเรียกแบบ คิดว่าตัวเองเก่งอาจจะไม่เก่งรอบนี้นะคะยังไงก็อย่าลืมมีสติค่ะ คนเกิดวันพุธนะคะวันพุธปุ๊บโอ้โหวันผู้ศรัทธาที่เกิดวันพุธนะคะคะแนนเต็ม10คะแนนเต็ม10คุณเอาไปปุ๊บ5คะแนนจ้า คนเกิดวันพุธคุณมาติดไพ่ควีนครับ พิมพ์ใต้คอมเมนต์เลยค่ะว่าจงทำงานด้วยตัวของตัวเองยาวหน่อยนะยาวหน่อยนะเพราะคนเกิดวันพุธนะคะไพ่ตัวนี้คือการทำงานแบบละเอียดละออรอบคอบ กำลังมีไม่ว่าจะเป็นบอร์ดบริหารหรือ HR จับตาดูคนที่เกิดวันพุธถ้าคุณทำงานพลาดหรือทำงานที่ไม่ได้เรื่องหรือทำงานที่ไม่ดีบอกตรงๆนะคะว่าคุณอาจจะเจอในการปรับปุบปับรับโชคหรือโดนออกจากงานแบบกระทันหันจะต้องระวังณจุดนี้นะจ๊ะส่วนทางความรวยสำหรับคนที่เกิดวันพุธให้ซื้อเลขทะเบียนที่ทำงานหรือเลขอะไรที่เรารู้สึกว่ามองปุ๊บสะดุดตาเช่นนาฬิกาดิจิตอลที่เรารู้สึกเห็นตัวเลขสะดุดตาหรือเดินไปหาเพื่อนเปิดโทรศัพท์เลขนี้เข้าตาเข้าตาตลอดอะค่ะเลขนั้นแหละอาจจะเป็นเลขมงคลสำหรับคุณก็เป็นได้ ต่อนะคะผู้ศรัทธาที่เกิดวันพฤหัสบดีดวงเฉพาะกิจดวงเฉพาะกิจได้แก่โป๊ะโอ้ ผู้ศรัทธาที่เกิดวันพฤหัสบดีนะคะคะแนนเต็ม10คุณเอาไปคุณเอาไปปั๊บ5คะแนนเช่นเดียวกันเพราะคุณมาติดไพ่เด็กหนุ่มถือถ้วยใครที่เกิดวันพฤหัสบดีต้องพิมพ์คำว่าฉับฉวยหรือเปิดโอกาสเอาคำว่าเปิดโอกาสดีกว่าเพราะไพ่ตัวนี้มันคือไพ่ของการนำขึ้นให้รีบตัก คุณอาจจะไม่ได้ถูกในลักษณะของฉลาก รัฐบาลคุณอาจจะถูกในของเพื่อนบ้านก็เป็นได้เขาเรียกว่า ตรงไหนที่มันมีรายได้ให้คุณโกยรายได้นั้นซะ และที่สำคัญเด็กหนุ่มถือถ้วย signature ในการทำบุญคือการทำบุญเกี่ยวกับน้ำการเปิดปลาการถวายน้ำให้คุณทำบุญแบบนี้นะคะดวงคุณจะเปิดรับทรัพย์และที่สำคัญช่วงนี้เป็นช่วงโกยเงินโกยให้ได้โกยให้โดนปกติกว่าจะได้เงินแต่ละบาท2บาทนี้มันเหนื่อยมากแต่ช่วงนี้ได้เงินเร็วกว่าเดิมเก็บหอมรอมริบให้ได้ทำเงินให้ได้หลายๆไหเพื่อมีอะไรที่เราควบคุมไม่ได้อย่างน้อยมันยังช่วยชีวิตตัวคุณเองนะจ๊ะฝันตรงๆจ้า วันศุกร์วันศุกร์วันศุกร์ป๊ะอู้ ผู้ศรัทธาที่เกิดวันศุกร์จ๋าคะแนนเต็ม10คุณเอาไปคุณเอาไปปั๊บ3คะแนนค่ะใครเกิดวันศุกร์นะคะช่วงนี้ให้ พิมพ์ใต้คอมเมนต์เลยนะคะว่า เงียบเงียบเงียบปากได้ไหม หยุดคำพูดอะไรแบบนี้ได้ไหมเพราะว่าคุณมาติดไพ่สองดาบ ไพ่สองดาบคือไพ่ของการพูดจาไม่ค่อยรู้เรื่องปากจะพาจนรวมถึงอย่าไปเป็นเกรียนขออนุญาตใช้คำนี้นะคะอย่าไปเป็นเกรียนในการพิมพ์อะไรใดๆก็ตามเพราะว่าการด่าบางอย่างมีค่าที่ต้องจ่ายนะ ไม่มีใครในโลกให้คุณด่าฟรีนะคะอย่างน้อยบางทีเขาอาจจะรู้สึกโอเคไม่ว่าไม่โกรธไม่หึงไม่อือแต่จริงๆอ่ะใครโดนด่าแล้วไม่ว่ามั่งไม่มีค่ะใครโดนด่าบางคนก็ต้องโกรธ แต่ไพ่ของคุณขึ้นไพ่สองดาบแล้วรู้แล้วว่าจะต้องพูดอะไรให้เป็นสีเป็นเดชเป็นบารมีพูดให้ถูกไม่เอาแบบตื่นเช้ามาโหเหนื่อยโคตรทำไมวันนี้ชีวิตเราแม่งระยำตำบอลทำไมชีวิตเราเจอกับปัญหาหนักๆต่างๆนานาอย่านะจ๊ะตีปากตัวเองเลยนะว่าไม่พูดไม่ให้คิดด้วย ไม่พูดแล้วก็ไม่ให้คิดด้วยรวมถึง signature ในการทำบุญสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์นะจ๊ะให้คุณทำบุญเกี่ยวกับพวกมูลนิธิปากแหว่งเพดานโหว่หรือว่าพวกมะเร็งกล่องเสียงตัวนี้จะช่วยเหลือเกื้อกูลคุณได้นะคะเอาให้โดนเอาให้ได้นะจ๊ะเหลืออีก2วันแล้วมา ผู้ศรัทธาที่เกิดวันเสาร์ผู้ศรัทธาที่เกิดวันเสาร์ ดวงเฉพาะกิจดวงเฉพาะกิจได้แก่ปุ๊บว้าว ผู้ศรัทธาที่เกิดวันเสาร์จ้าคะแนนเต็ม10คะแนนเต็ม10คุณเอาไปคุณเอาไปปั๊บ7คะแนนจ้ารู้สึกดีกว่าเพื่อนนะยินดีด้วยค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นคนที่เกิดวันเสาร์ให้คุณพิมพ์มาว่าชีพจรไม่อยู่กับที่พารวยหรือรถพารวยเอาง่ายๆเลยรถพารวย เพราะคุณได้ไพ่อัศวินถือเหรียญบอกตรงๆนะคะการอยู่กับที่อยู่นิ่งๆการจมปักหรือการที่ไม่เกิดพลังงานในการ movement เลยมันจะทำให้คุณอึดอัดใจแล้วมันจะทำให้คุณรู้สึกว่าชีวิตเนี้ยทำแบบเดิมๆแป๊บๆเดี๋ยวก็รู้สึกว่าทำไมเราอยู่ใน energy เดิมๆเหตุการณ์เดิมๆปัญหาเดิมๆวนกลับมาหาคุณอีกแล้วจ้ะแม่จ๋าพ่อจ๋ารวมถึงนะคะไพ่ตัวนี้อย่างที่บอกว่าชีพจรไม่อยู่ที่เลิศ ให้คุณไหว้ พระแม่ธรณีแม่ยานางรถหรือใบให้ซื้อทะเบียนรถวงเล็บคันสีทึบๆคันสีดำๆคุณจะมีโชคมีลาภหรือเคล็ดลับความรวยอีกหนึ่งตัวคืออะไรรู้ไหมคือการที่คุณเดินทางและค่อยซื้อฉลากกินแบ่งคุณถึงจะพอมีโชคมีลาภถ้าอยู่นิ่งๆซื้อบอกเลยค่ะว่า energy และพลังงานมันไม่ได้เคลื่อนที่เคลื่อนไหวมันก็เลยทำให้คุณอยู่ในโหมดนิ่งและนิ่งเกินไปรู้ตัวแล้วเคลื่อนที่นะจ๊ะฟันตรงๆจ้า สุดท้ายที่สุดผู้สุดท้ายที่เกิดวันอาทิตย์ป้องโอ้โห ถ้าวันนี้นะคะถ้าให้อาจารย์ดูจากไพ่นะคะทั้งหมดทั้งมวลโดยใช้ status ไพ่ตัวนี้เป็นตัวแอปพูฟขึ้นไปนะคะต้องบอกก่อนว่าวันที่ดีที่สุดวันนี้คือวันเสาร์นะคะ แล้วก็ที่สำคัญวันอื่นๆจะต้องระวังตัวเองเพราะวันนี้คนที่เกิดวันอาทิตย์คะแนนเต็ม10อาจารย์ให้แค่3เพราะคูณมาติดไพ่8ดาบอย่างที่บอกค่ะคือไพ่ของการโดนพันนาการเป็นไพ่ของการห้ามป่วยห้ามตายห้ามหาหมอเป็นไพ่ของการอึดอัด ใครเกิดวันอาทิตย์พิมพ์ใต้คอมเมนต์เลยค่ะว่ารักตัวเองก่อนที่จะไปทำงานอะไรใดๆให้คนอื่นคุณจะต้องรักตัวเองให้ถึงที่สุดและไพ่ตัวนี้มีโอกาสไปทำบุญประจำวันเกิดของตัวเองเช่นอยากถวายพระไปเลยอยากถวายพระไตรทำเลยอยากไปโลดโบสถ์ให้ทำเลยอะไรที่เรารู้สึกว่าอยู่ในหัวใจและมีวอเอะเอะให้คุณรีบไปทำเพราะตอนนี้ต้อง <coughs> ขออภัยนะคะเพราะตอนนี้ต้องบอกเลยว่าคนเกิดวันอาทิตย์มีอยู่ในใจแต่ด้วยงานมันรัดตัวก็เลยยังไม่ได้ไปทำ และถ้าเป็นลักษณะแบบนี้ พยายามเจียดเวลาและจัดแมนเนจงานให้ได้ให้โดนให้อยู่นะคะ ก็ตอนนี้ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการเปิดดวงประจำสัปดาห์เอาขอโทษการเปิดดูดวงเฉพาะกิจของวันที่16ตุลาว่าใครจะเป็นเศรษฐีนีมีความเป็นอยู่ที่ดีรู้แล้วเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันรู้แล้วนะคะเอาไปปรับใช้และที่สำคัญคุณต้องมีวิจารณญาณในการรับชมรับฟังและก็มีสติวันนี้พี่หมอนะคะก็ขออนุญาตไปก่อนอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะไปแล้วสวัสดีค่ะบ๊ายบาย